Hello, hello, my friend. Bon afternoon, 2 o'clock, 2.5. <laughs> Bon plan มาทานอาหารกลางวันกันจ้ะที่รักจ๋าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Say hello มูลิมิ
Hello, hello.
วันพุธวันพุธสดใสมาทานกันจ้ะมีไก่ มีข้าวจ้ะที่แมวทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ย ข้าวผัด ข้าวของอินเดียจะข้าวผัดกับ piselli แล้วก็มีพาสต้าอันเมื่อวานเนี่ยจะเหลือก็เลยต้องเอามาทานให้หมดจะสามีไม่ให้เอาทิ้ง แล้วก็มีไก่ ไก่เนี่ยจะไก่ย่าง โอเค ข้าวโอเคป่ะเจ๊
<coughs>
มาทานกันเพื่อนจัง Thank you.
Hmm.
อร่อยจ้ะยุ่มยำยุ่มยำ
Yes. Bon appetito.
เค็มไหมข้าวไม่เค็มนะ
Very yummy.
พอดีพี่มา
ฮะ What you say?
Bon appetito.
Bon appetito, amore mio, I love you.
Mm-hmm.
Buon appetito.
Bon appetito. มีน้ำพริกกะปิด้วยจ้ะ เพื่อนตำให้เมื่อวาน <laughs> เอาอร่อยจ้ะยุ่มยำยุ่มยำเมื่อวานนี้กินมือจ้ะ เมื่อวานนี้ขยำขยำมือทานมือจ้ะอร่อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะกินด้วยกันเนาะมีอะไรมากมีข้าวผัดผักนะจ๊ะผักเยอะแยะเลย I say have riso, have pasta and in salad.
Mm-hmm.
Vero?
Ja.
เจ๊แมวชอบทำอาหารจ้ะชอบทานแล้วก็ชอบทำด้วยจ้ะอ่ะกินเกี๊ยบนะ Buon appetito มาเลย
Buon appetito.
ปิ้งปิ้งทานไวน์นิดหน่อยจะเพื่อเป็นกระใส เพื่อให้เป็นกระใสเพื่อทานให้ทานอาหารอร่อยจ้ะไม่ได้ทานเพื่อเมาจะทานให้อร่อยอร่อยอ่ะจริงเลยบึกมันอีกโอเค
Mm.
ก็เหมือนบ้านเราอะนะเขาดื่มอะไรล่ะให้เป็นกระใสอ่ะพวกยาดองเหล้าหรืออะไรของเขาเนี่ย ยาเสือ11ตัวกึ๊บกึ๊บกึ๊บไอเคยไทยยิงกลับอ่ะ before eat เว้ย same norm
I don't remember.
นะ
I don't remember.
Same norm drink club but before but she drink on date was no good.
Okay.
เพื่อนจ้ะเขาดื่มทั้งวันเขาไม่ได้ดื่มเพื่อทานข้าวจ้ะเขาดื่มทั้งวันอันนี้รับไม่ได้ <laughs> เมาทั้งวัน ตอนนี้ทานไม่ได้แล้วจ้ะเพื่อนป่วย กินไปเรื่อยๆเจียก่อนเคป่ะอร่อยไหม
Mhm.
ตอนนี้ป่วยจ้ะถามเพื่อนอร่อยไหมข้าวผัดบอกอร่อย Good or not?
Mm. Yes.
ตอนนี้ป่วยจ้ะเพราะว่าเป็นตับแข็งจ้ะเพื่อน <laughs> น่าสงสาร <laughs> เสือ11ตัวทำร้าย <laughs> ตับเรื่องนี้ต้องกินยาจ้ะ
Mm.
กินยาแล้วก็ตอนนี้ก็ทานไม่ได้แล้วจ้ะไอเสือ11ตัว ไม่รู้แอบทานบอกว่าไม่รู้ <laughs> ทานไม่ได้แล้วหมอห้าม แล้วก็ทานเบียร์ได้อย่างเดียวจ้ะ I say no she sick with the fake ก็ถูก
Mm.
Now she drink only beer.
Okay.
<laughs> ตอนนี้หมอบอกว่ากระป๋องหนึ่งแต่ละทานข้าวแค่นั้นจบห้ามเยอะกว่านี้ เพื่อนรักกันจ้ะ ดื่มเยอะเมื่อก่อนเสือ11ตัว แมวดื่มไม่เป็นจะเสือ11ตัว <laughs> I say I no can drink กราฟ
No,
very strong เลยเหรอ
no, don't like.
No.
Never learn.
เหล้าขาวจะไม่ชอบ มันรับแบบมันเหมือนเหล้าขาวว่ามันฉุนไงมันแรง แมวดื่มไม่ได้หรอก ดื่มนิดเดียวก็เด็ดมาลองเท่งแล้ว I drink little like dead
No.
นั่งกิวิสกี้ ไวน์โอเคจ้ะอันนี้ชอบ อันนี้อร่อย อันนี้เป็นกระสายอาหารจะกิน ดื่มไวน์แล้วโอ้โห ทานข้าวอร่อยจ้ะ ทำให้เราเลือดลมเดินดี
Mm.
Say wine โอเคเว้ย เนี่ยจ้ะที่รักจ๋ามาทานไก่อร่อยจ้ะไก่ย่าง ไก่ย่าง เจ๊แมวจะไม่ได้ไก่ย่าง บิ๊กซี อบ ในเตาไอ้นั่นจากเตาอบควัน ก็เรียกเตาอะไรไม่รู้เตาปิกนิกก็จะเตาอบเล็กๆอ่ะ เร่เหรอ What name มาเลือก
เขาเรียกเตา
Robot โรโบ
อะไรนะภาษาไทย
Robot for cleaning.
เตา เตาไร้ฟันอะเตาอะไรนะ
เขาเรียกอะไรล่ะเดี๋ยวเตาอบของสมัยนี้เขาทำมาจากเจโปเนสพวก
Yeah.
ที่ไม่มีน้ำมันอะเวลาอบไม่มีน้ำมัน
เนี้ย เตาอบไร้น้ำมันนะจ๊ะไอเตาเล็กๆกับที่ดึงเข้าดึงออกอะไรเนี่ยจ้ะ I don't know what name English robot we have
Mm.
ไม่รู้ว่าชื่อเตาอะไรเตาอบไร้ควันเนี่ย แมวเรียกงั้นเนี่ยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนคงรู้หรอกเพราะว่าสมัยนี้เขาใช้กันเกือบทุกบ้านแล้วค่ะ
I think he just called Robo for clean floor.
อ่า What you say?
Robo.
อืม So what?
For clean floor.
Okay, robot for make food. I make <laughs> for phone small phone no.
No. No.
What name? <laughs> ไม่ใช่ที่มันมาถูบ้านจ้ะ เขามีตัวการ์ตูนนะถู บ้านจ้ะ
I think
robot อืม
I think it's called a table oven.
ฮะ
Table oven.
Table open.
Oh, not open, oven.
อืม
Forno. Un forno på tavolo.
Small robot ใช่ว่า
Yeah.
อืมเขาเรียก robot ตัวเล็กๆก็จะไอ้หม้อลมพอ
But
อืม หม้อไร้ควันอะไรของเขาสมัยเนี้ย
maybe the proper name is air fryer.
โอเค I don't know what ไร้ควัน
It's making, preparing food with hot air.
อ่าฮะ อบไร้ควันอ่ะแบบเขาอบแบบว่ามันควันไม่ออกมาข้างนอกก็จะอบข้างในอะเขาเรียกอบไร้ควันไอ้หม้อ robot นะจ๊ะหม้อ เราก็ไม่รู้นะไม่รู้ชื่อเขา มันชื่อมันไม่
Mhm.
ปังปัง มันชิงเจี๊ยบเอ้ย เพื่อน บอกน้ำจิ๊ดตัวมันน้ำจิ๊ด อร่อยจ้ะ ทำคนเดียวอร่อย <laughs> อร่อยคนเดียว ไม่ทานกับเพื่อนจ้ะ
แต่หายไม่ก็
พอไปเปิดร้านอาหารเล็กๆได้จ้ะ I say I can open small restaurant <laughs> ไปขายตามข้างถนนนะได้จ้ะ
Mhm.
<laughs> เอารถอีแตน <laughs> ปูดปูด <laughs> ข้าวแกงมาแล้วจ้า วันนี้มีอะไรจ้า คุณเจ๊แมว เดี๋ยว ต้องมีไอเดียทุกวันจ้ะ วันนี้มีผัดข้าวผัดจ้าข้าวผัดถั่วอะไรนะถั่วลันเต้าจ้ะถั่วเขียวๆอ่ะเขาเรียกถั่วอะไร
Mm-hmm.
piselli
Mm-hmm.
Today have riso piselli เนาะ
Rice,
ไปขายเป็นข้าวแกงไงเจี๊ยบเออ
rice and pea, rice with peas.
เจี๊ยบนั่นเอาเลยเนอะที่รัก
อืมอืม
วาย
ขาวไฟแดงกับง่วง
ใช่ไหม
นี่เหลือเมื่อคืนไง
โอเคคุยกับเพื่อนใครจะลงไป
ฮัลโหล
มีรถมาขายแต่งวันนี้ขายข้าวเนี่ยจ้ะข้าวกับพี่แสนเลยจ้ะคุยตลกตลกหน่อยเนี่ยจ้ะวันนี้มีข้าวแกงข้าวผัดถั่วเขียวจ้ะเนี่ยเขาเรียกถั่วอะไรหนูแมวก็ไม่รู้จ้ะเจ๊แมวก็ไม่รู้ถั่วลันเตาเขียวๆเนี่ยจะอร่อยหนุ่ม I don't know name but
Pea.
พี่
Yeah. One pea, two peas.
พี่แซนเลยสาย
Mm-hmm.
English name พี่
Yeah.
จ้ะอร่อยเพื่อนๆจ๋ากูดหน่อย chicken
Cheesy.
ไก่ย่างพีซีแล้วก็มีไก่ย่างเจ๊แมวจ้ะ Say today have the food and riso con piselli e chicken pollo fritto in robot machine robot
Mm-hmm. Mm-hmm.
ก็
Yeah.
โอเคจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานกันเนอะอร่อยทานคุณหนูแมวกับสามีจ้ะ คือ come here together with I you where you love
Mm-hmm. Yeah.
แก้มันเนี่ย
Yeah.
ขอบคุณมากจ้าเพื่อนๆจ๋าที่รับชม Thank you everybody. Stay good today. Enjoy your family and your life and your friend. Enjoy online together with we stay good together questo mondo.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
We need to open heart. Love you, love you, love everybody. Love my husband, love my friend, love my mama, papa, and no stay today.
Love nonna nonno love baby anyway nipote anyway แค่
Mm. Ja.
รักเพื่อนๆทุกคนจะดูแลตัวเองด้วยเนอะเพื่อนๆจ๋ามาทานอาหารกับหนูแมวอร่อย <laughs> รักเพื่อนๆทุกคนขอให้มีความสุขทุกคนนะเพื่อนๆจ๋ารัก ขอให้เพื่อนๆรักครอบครัวรัก family รัก เพื่อนๆทั่วโลกเราเนี่ยนะ ขอบคุณมากที่รักชม say hello my love.
Okay.
Thank you everybody. Love you, love you.
Mm.
รักคุณรักคุณเพื่อนๆจ๋า
Bye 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 bye.